ด ไปเตรียมแต่ย่ำใดเนี่ยโอ้
ทุกวันนี้คุณเก่งมากเลยนะ ภูมิใจในตัว ปายคนนี้ ที่พัฒนาการเร็วขึ้นมาก แล้วก็ขอบคุณในทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ทุกๆการเดินทางที่จับมือกันมา ขอบคุณที่รักกัน ผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้า คุณกับผม จะได้เป็นแฟนกันไหม หรือว่าคุณกับผม อาจจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักกันเลย ผมอยากจะมอบมงกุฎอันนี้กับคุณ เพราะมันเป็นตัวแทนสำหรับผม ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง ผมก็อยากให้คุณเป็นนางฟ้าในใจผมตลอดไป
ผมก็มีของที่จะมอบให้คุณเหมือนกัน ที่คุณพูดมาทั้งหมดอ่ะ คุณก็เป็นเพื่อนที่แสนดีคนหนึ่งของผมมากๆเลยนะ ตั้งแต่วันแรกของการที่ผมเข้ามาตั้งแต่วันแรกที่ผมร้องเพลง คุณจับมือผมเดินขึ้นมาตลอดเลย ผมขอบคุณสำหรับความรักดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหนนะ
ขอบคุณนะ ก่อนนะ ผมไม่รู้ครับว่าอนาคตจะเป็นยังไง เหมือนที่นุกพูดอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนรู้จัก หรืออาจจะเป็นแฟนกัน และเป็นอีกหนึ่งวันที่ เขาได้อยู่บนเวทีคู่กับนุกที่จะได้ร้องเพลงซิงเกิลล่าสุดของนุก อาจจะเป็นเพลงที่ สำหรับคนที่ไม่มีคู่ แต่ถ้าในเมื่อนุกร้องกับคนที่นุกรักแล้ว ผลงานเพลงเนี้ย เนื้อมันจะเปลี่ยนไปทันทีเลย อยากให้ทุกคนช่วยร้องนะฮะ